ยำเกรงอัลลอฮให้มาก มองภาพตัวเองให้ชัดว่าวันอาคีเราะห์อยากอยู่ที่ไหน ไม่ยึดติดกับดุนยาที่วันหนึ่งชีวิตนี้ก็ต้องจากไป แต่ให้ทิ้งคุณความดีให้มากมายก่อนที่จะตายจากลา อย่าทำให้การมีชีวิตประหนึ่งไม่มีภารกิจต้องทำ อย่าหายใจทิ้งไปวันๆเหมือนคนไร้จุดหมาย อย่าปรบมือยินดีกับความผิดที่รู้ว่าอัลเลาะห์ไม่พอพระทัย ตรวจสอบตัวเองให้มาก และทำให้ทุกวันเป็นการทิ้งท้ายที่สง่างาม อย่าใช้ชีวิตแบบที่ลืมไปว่าเราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ อย่าใช้ชีวิตประหนึ่งว่าศาสนาไม่ใช่สาระสำคัญ กระทั่งระวังการเข้าหาศาสนาอย่างคนฉาบฉวย ที่คุยเรื่องอัลเลาะห์คุยเรื่องอาคีเราะห์แต่ไม่หวั่นเกรง มีเวลาบนโลกใบนี้จำกัด ทำความดีให้มาก และทำให้มีคุณภาพด้วย ขอสาบานด้วยพระนามของอัลเลาะห์ การสั่งสมเสบียงเพื่อวันพิพากษาต้องเอาจริงเอาจัง มิใช่นั่งหายใจทิ้งไปวันๆ และคิดว่าตัวเองรอดปลอดภัยแล้ว เนื้อหาบทความคุณครูขนมปัง อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลเลาะห์